การนอนหลับสนิทในแต่ละคืนนั้นถือเป็นสุดยอดปรารถนาของทุกคนก็ว่าได้นะคะ เนื่องจากเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าคืนไหนนอนไม่หลับหลับไม่ค่อยสนิทเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่น มันก็ถือเป็นเรื่องทรมานค่ะ โดยเฉพาะถ้าหากปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และก่อนที่จะหันไปพึ่งยานอนหลับ เราอยากจะให้คุณผู้ชมลองหันมารับประทานอาหารที่มีสรรพคุณช่วยให้นอนหลับสบายก่อนน่าจะดีกว่า เพราะอาหารจากธรรมชาตินั้นถือว่าปลอดภัยและแทบจะไม่มีผลข้างเคียงเลย ลองมาดูกันนะคะว่าอาหารชนิดไหนบ้างที่จะช่วยเราได้ เริ่มต้นจากมะนาว อาหารที่ช่วยปรุงรสชาติและเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณหลายอย่าง ซึ่งหนึ่งในสรรพคุณสำคัญของมะนาว นั่นก็คือการช่วยนอนหลับค่ะ เพราะว่ากลิ่นจากผิวมะนาวนั้นเป็นตัวช่วยที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย นอนหลับได้ดี กลิ่นจากมะนาวจัดเป็นกลิ่นประเภทไซตรัส ซึ่งจะมีคุณสมบัติในการกล่อมประสาท ให้ผ่อนคลายช่วยลดความตึงเครียด และน้ำมันหอมระเหยจากมะนาว ก็จัดเป็นอโรมาเทอราปีช่วยกล่อมประสาทให้ผ่อนคลายและรู้สึกสงบ รวมถึงยังมีส่วนช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายของเราหลั่งฮอร์โมนเซโรโทนินทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นก่อนที่จะนอนเราสามารถดื่มชามะนาว หรือฝานมะนาวบางๆ แล้วนำมาวางไว้ข้างเตียง อันนี้ก็ถือเป็นตัวช่วยที่ทำให้เรานอนหลับได้สบายมากขึ้นนะคะ นอกจากมะนาวแล้ว มะกรูดก็เป็นพืชตระกูลเดียวกัน และกลิ่นน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะกรูด ก็จะมีส่วนช่วยในการกล่อมประสาทและสมองเช่นเดียวกัน น้ำมันจากเปลือกมะกรูดนั้นจะช่วยทำให้เราเกิดความผ่อนคลาย และทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ ขี้เหล็ก พืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยา โดยเฉพาะในการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก มักแนะนำให้รับประทานขี้เหล็กเมื่อเรามีอาการนอนไม่หลับ ใบอ่อนและดอกของขี้เหล็กนั้นจะมีส่วนช่วยในการคลายเครียด รวมถึงยังมีฤทธิ์เป็นยานอนหลับอ่อนๆได้ด้วย มะระ หลากหลายเมนูอาหารจากมะระ ไม่ว่าจะเป็นต้มจืดมะระยัดไส้ มะระผัดไข่ อาหารเหล่านี้ช่วยทำให้เรานอนหลับได้ค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอาการนอนไม่หลับจากภาวะวัยทอง การรับประทานสมุนไพรที่มีรสขม ไม่ว่าจะเป็นขี้เหล็กหรือมะระ สามารถช่วยลดอาการนอนไม่หลับให้ลดน้อยลงได้ โดยเฉพาะมะระนั้นเราสามารถรับประทานได้ทั้งมะระจีนและมะระขี้นกเลยค่ะ สะเดาถือเป็นสมุนไพรรสขมที่การแพทย์แผนไทยแนะนำให้รับประทานเมื่อมีอาการนอนไม่หลับนะคะ เนื่องจากสะเดาจะมีฤทธิ์เย็น สามารถช่วยปรับสมดุลธาตุไฟ ทำให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดการตื่นตัว ช่วยลดความเครียด ลดความวิตกกังวล และทำให้เรานอนหลับได้สบายขึ้น มะเฟืองผลไม้รูปดาวที่โดดเด่นสะดุดตา มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินบี แคลเซียม ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม รวมถึงยังมีฤทธิ์ในการช่วยดับพิษไข้ แก้ปวด และสามารถช่วยกล่อมประสาท ลดเครียด ทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วย กีวีผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำแต่มีคุณค่าทางอาหารสูง โดยเฉพาะพวกวิตามินต่างๆ และยังมีแร่ธาตุทั้งแมกนีเซียม ฟอสฟอรัส แคโรทีนอยด์ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีส่วนช่วยในการนอนหลับ สามารถทำให้เรานอนหลับได้เร็วขึ้น และยังทำให้เราหลับสนิทไม่สะดุ้งตื่นกลางดึกอีกค่ะ ชาคาโมไมล์ การดื่มชาอุ่นๆ อย่างชาดอกคาโมไมล์สามารถช่วยทำให้กล้ามเนื้อในร่างกายของเราผ่อนคลาย ช่วยทำให้เรานอนหลับได้เร็วขึ้น เนื่องจากชาคาโมไมล์นั้นมีส่วนช่วยเพิ่มระดับไกลซีน กล้ามเนื้อในร่างกายที่เคยตึงเครียด ก็จะเกิดการผ่อนคลายลง ทำให้นอนหลับได้ดีนั่นเอง น้ำผึ้ง การดื่มน้ำผึ้งสักเล็กน้อยก่อนเข้านอนก็สามารถช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้เหมือนกันนะคะ เพราะน้ำผึ้งสามารถช่วยให้ระดับอินซูลินในร่างกายเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้สารทริปโตเฟนเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ซึ่งก็จะช่วยกระตุ้นสมองและระบบประสาทให้ผ่อนคลาย นอกจากการดื่มน้ำผึ้งเปล่าๆ หนึ่งช้อนชาก่อนนอนแล้ว เรายังสามารถผสมกับชาสมุนไพรหรือน้ำอุ่นได้เหมือนกันค่ะ นมอุ่นๆสักหนึ่งแก้วก่อนนอนก็ถือว่าเป็นอาหารที่ช่วยทำให้การนอนหลับของเราง่ายขึ้น เนื่องจากในนมจะมีกรดอะมิโนและวิตามิน บี หก ซึ่งร่างกายจะนำไปสร้างสารเซโรโทนิน สารชนิดนี้ถือเป็นสารสื่อประสาทที่ส่งผลต่อการทำงานของสมองค่ะ ทำให้เรานอนหลับสบาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และทำให้เรานอนหลับได้เร็วขึ้นด้วย แอลมอนด์อาหารที่มีคุณค่าสูง ซึ่งสารอาหารในแอลมอนด์ก็มีส่วนช่วยในการนอนหลับได้เป็นอย่างดีทีเดียว เช่นแมกนีเซียมในแอลมอนด์สามารถช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ช่วยให้การนอนหลับของเราดีขึ้น รวมถึงในเม็ดแอลมอนด์นั้นก็ยังมีส่วนช่วยในการลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยให้ระบบการเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วย คราวนี้เราลองมาดูส่วนของอาหารที่เอาเข้าจริงๆไม่ควรจะกินก่อนนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากเซเลอรี่หรือขึ้นช่ายฝรั่ง ถึงแม้จะเป็นผักที่มีประโยชน์ มีใยอาหารและสารอาหารที่สำคัญ รวมถึงช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย แต่ที่ไม่เหมาะกับการกินเป็นมื้อเย็น หรือมื้อก่อนนอนก็เนื่องจากว่าขึ้นช่ายฝรั่งนั้นจะมีฤทธิ์เหมือนยาขับปัสสาวะ ที่จะทำให้เราปัสสาวะมากกว่าปกติถ้าเกิดกินเข้าไปมากก็ยิ่งจะต้องลุกเข้าห้องน้ำตลอดคืน เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันเลยทีเดียวค่ะ เนื้อแดงไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแกะ เนื้อแดงจะมีโปรตีนสูงและไขมันสูงด้วย เพราะฉะนั้นทำให้ร่างกายของเราอาจต้องใช้เวลาในการย่อยนาน ทำให้การหลับไม่ดีและไม่มีประสิทธิภาพ เราก็จะรู้สึกอึดอัดนอนไม่สบาย เพราะร่างกายใช้พลังงานในการย่อยตลอดเวลานั่นเองค่ะ ดาร์กช็อกโกแลต ถึงแม้จะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แต่ถ้าเกิดว่ากินดาร์กช็อกโกแลตแล้วเข้านอน สิ่งที่เป็นปัญหานั่นคือคาเฟอีนในดาร์กช็อกโกแลตจะทำให้เรานอนหลับไม่สบาย หรือในกรณีที่แย่สุดก็คือนอนไม่หลับ สำหรับคนที่ไวต่อคาเฟอีนมากๆ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จริงๆแล้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้หลับง่ายนะคะ นั่นก็หมายความว่าเราเข้าสู่การหลับได้เร็ว แต่หลับได้ไม่ดีไม่สบายตัว ซึ่งทำให้การหลับไม่มีประสิทธิภาพ พอตื่นขึ้นมาก็จะยังรู้สึกไม่สดชื่นค่ะ กระเทียม อาหารที่ดีต่อสุขภาพช่วยลดความดันได้ มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ แต่การกินกระเทียมก่อนนอนก็มักจะมีปัญหา เพราะบางคนอาจจะมีอาการระคายเคืองกระเพาะอาหาร ทำให้รู้สึกไม่สบายท้อง อึดอัดท้อง และส่งผลให้การนอนของเรานั้นแย่ลงนั่นเองค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ